นี่คือของเล่นใหม่ของดิฉัน มันคือที่เก็บเหรียญ แถมมันยังเอามาเป็น Pop It ได้ด้วย ดูดิ นี่ เหรียญ 5 เหรียญ 5 ดูนี่ เหรียญ 5 คืออันไหน อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จ มันจะลึกลงไป แล้วก็เอาออกเนี่ย มันก็จะติดอยู่ในนั้นนะ เหรียญ 10 อยู่ตรงไหนเอ่ย ชี้มาหน่อย โอเค เอ๊ะ เหรียญ 1 อะ เหรียญ 1 อะ อยู่ตรงไหน ชี้มาหน่อย
1 บาท แล้วมันหกไหมคะ มันหล่นไหมคะ
ไม่หล่นจ้า พ่อซื้อมาตั้ง 1,000 กว่าบาท
จริงเหรอคะ
จริงดิค่ะ
พ่อซื้อมาเท่าไหร่คะ
1,000 กว่าบาท
โม้ละ โม้ละ พ่อซื้อมาจากแอปสีอะไรคะ
สีเขียว
สีส้ม ไปตามหากันได้นะคะ ที่แอปส้มนะคะ
แอปส้มเป็นลายกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ของใครก็ไม่รู้ ขโมยมา
ที่เก็บเหรียญนะคะ เหรียญจะได้ไม่เพ่นพ่าน <coughs> อ่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ คนเก็บเหรียญยิ้มหน่อยค่ะ อันยิ้มเหรอ